ครับดูนะครับ
มา83,000 เดี๋ยวกำไร1,000ถ้ามาถ้าออกจากสนามออกจากสนามไปเดี๋ยว
ค่ารถดิบ่ซอยค่ารถเนี่ยบ่
เอากันเอาเองเรื่องค่ารถ
โอนไว้เด้อนี่
โอ้เล่นวะ
บ่ยาก
ไหนเท่านั้นละกำไร
จากแม่นหูบ่แม่นหัวน้องก็เตลิดตาเลยเจ้านี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันวันที่ 16 มกราคม พศ 2564 ครับ วันนี้พบกันที่ตลาดนัดโคกระบือ ศรีขอรภูมิ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ครับ ครับ วันนี้มาพบกันที่ตลาดนัดศรีขอรภูมินะครับ ดูบรรยากาศในสนามครับ บรรยากาศในสนามช่วงโควิดระบาด แต่ก็การซื้อก็มีพอสมควรนะครับ ดูการเดินซื้อเดินหาก็มีนะครับ เราไปดูการซื้อขายครับ วันนี้การซื้อขายเป็นยังไง ไปดูกันครับ แม่นี้นะครับ เขาบอกว่าเขาซื้อ 37,000 ครับ 37,000 สูงประมาณ1.40 เมตรเตี้ยล่ำอ้วน 37,000เนื้อนะครับ คนซื้อครับ รอใบซื้อขายอยู่ ตัวนี้ซื้อราคา 32,000 ครับ สูงประมาณ1.30 เมตรไม่ใช่หรอก ตัวนี้ซื้อ 32,000 สูงประมาณ1.40 เมตรครับ 32,000 32,000ดูฝั่งนี้ครับ ชัดๆ1.40 เมตรไทยกลาง
เอาเลยไปเอาไปเลย
มันชูบ่ได้เจ้านายคอยจะไปเล่มหาละ
แม่ลูก
คอยจะไปเล่มหาลายเนี่ยนะ
34,000
ของผม
เอาจ้างขายนี่ตัวนี้จ้างขาย
จ้างขาย
เขาให้ผม
เอา เท่าไหร่บัดนี้
ดูว่าหลุดขาด 34,100 ดู
ก็ดีดีดีป๋าแกรู้ว่าเต่าง่ายเนาะแกก็ซื้อแหละ
เออคนกันเอง
คนกันเอง นี่
เคยซื้อขายกันมากดเอากดเอา
บ่ได้กดเลย
ไม่ต้องทำใบออกมาเบิกตังค์เลยไม่รับประกันไม่ใช่ของขโมยรู้จักกัน รู้จักกันก็ทำยังไม่รู้จัก
จ่ายเขาอีก20ป๋าจ่ายเขาอีก20ไปทำใบอีก
ไม่ต้องทำใบหรอก
เออ จ่าย20ไปทำใบอีกโอ้แน่นอน
ถูกถูกในยิ้มแฉ่งนี่ไปขายได้เดี๋ยวนี้แหละกำไร1,000
ถูกกว่า ถูกกว่าเกลือ แม่ลูกโคมนี้ลูกวากิวปะ ลูกวากิวเนาะแม่ โคง ไทยกลาง 34,000 ครับ 34,100จ้างทำใบ20 บาท
ถูกยังกับเกลือเนาะ
ถูกกว่าเกลือ
ไข่กว่านี้
ดู
โอ้ได้กินดีนี่ คันเอาคันซองเอ็กซเรย์ในท้องนี่บ่มียาแม่แต่
อินดูบาซินราคาร้อง 70,000 คู่นี้ครับ สูงประมาณเมตร ไอตัวนี้สูงเมตร 55เกือบเมตร 60ตัวนั้นสูงประมาณเมตร 50ราคา 70,000ฮินดูบาซิน ส่องเข้าไปในกระเพาะไม่มีหญ้าสักเส้น ในกระเพาะไม่มีอะไรเลยครับ อะไรเขาว่าพื้นเจ้าของงัวขี้ที <laughs> ว่าพื้นเจ้าของงัวไม่หาหญ้าวัวกินอยากได้วัวสวยๆ ลอง 25,000
เอาไปเนี่ย500
ก็ลอง 25,000 คนซื้อให้เจ้าบาทแล้วครับคนซื้อ
คนซื้อให้ 4,500
โอ้ ก็พ่อขายแล้ววะนั่นคนเจ้าของวัวนั่น
คนขายก็ขายเลยค่ะ
ขายแล้วบ่
ขายเลย
รถอยู่ไหน
ลอง 25,000คนซื้อ ให้ 24,500ซื้อขายกันเรียบร้อยครับ 24,500 เล่สาวน้อย
ยังมาได้อลูกพี่ได้วัน
30,000ขาย 33,000หมดป่า
ต้องทำใบเด้อ เฮ้ย
33,000
ก็เงินนั่นน่ะเราผู้หญิงนั่งอยู่
33,000ครับ คนซื้อ ขายกันที่ 28,500ครับ สูงเมตร 20 28,500ซื้อขายกัน ครับ คนซื้อนะครับเดี๋ยวเอาเงินมัดจำ ครับ ซื้อขายกันแล้วครับ 28,500 ดูฝั่งนี้ครับ แม่คือยางวนเนี่ยเบิ่งแหน่อีหลา เม็ด 20สีแดงนะครับ แล้วแต่คนชอบ 28,500 ตอนนี้ราคาให้อยู่ที่ 63,000 ครับ เคลียร์กันไม่ได้คนขายจะเอา 67,000 ราคาห่างกันอยู่ 4,000 น่าจะต่อกันยาก ถ้าต่อกันได้ก็อีกนานครับ ดูบาซิน ราคารอง 33,000 คนให้แล้ว 30,000 มันก็ ดูมันก็พอขายแล้วนะ ราคาลง 33,000 คนให้ 30,000 แม่ลูก โอเคครับ 32,500 นะป่ะ โอ้พอขายแล้วทำนั้นละ
จังไหนก็พอเบิดแล้ว
เพื่อค่ารถแล้วเนาะ เพื่อค่ารถแล้วเนาะ
พออีก200พอได้ค่ารถด้วยกันเลย ไม่ได้ยังจังหวัด โอ้ยอย่าเศร้าหลาย
ตัวใดเนี่ย 30,000 30,000 ซื่อๆ 30,000 ถ้วน 30,000 ถ้วน เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ 30,000
33,000 นะ 33,000 ซื้อ 33,000 ห่างๆ จักบาทแล้วนี่ เพิ่น
ชื่อมีโกนนี่ 32,500
32,500 นะ แม่ลูกแม่นี่นะ
ครับ พี่ลูกเขา
32,000 ถืกตัวละจักบาท ถืกตัวละหมื่นกว่าบาท
โอ้ ไอ้ก็ค่อยเจ้าของให้เลย
32,500
เออ คันลูกแม่มันมักอยู่
นี่ นี่
สวัสดีครับ ดีน้อง
เอายากอย่างเลยเนี่ย ไปยากอย่างเลย คันลงสไตล์นี่ จุ้งแล้วยากไว้จังซี่นี่
สวัสดีครับ ดีเนาะอาทิตย์
บ่ได้ไปเลยกันแบบนี้นี่
บ่ได้ไป
24,000 ฮะ 24,000 ฮ้อง นี่ลงมาขายแล้ว 3,500
24,000 วัวเล็ก สาวน้อย สูงเมตร 20 24,000 ตัวนี้ร้อง 23,500 23,500 ซื้อขายกันที่ 22,300 ครับ ได้ ยาย ต่อได้บ่ ต่อได้บ่
ต่อหยังค่ะ
ต่อนี่ด้วย
ต่อสูงๆ ติ
งอกว่าโตละ 20,000 30,000 เขายังต่อได้ ลอตเตอรี่ใบละ 100 ต่อบ่ได้ก็แล้วไปทั่ว
จะแม่นของเราเด้ ออกข่าว
บ่ครับ บ่
ไปพัน ไปพัน ไปก่อน ไปก่อนนั่นดอก ไป ไป ออกยังของลูกแบงค์นี่ไปกินมันเข้า
3,000 ครับ ดูว่าตัวซื้อขายก็ที่ 13,000 บังเสาไฟฟ้า 13,000 ครับ เล่บวกไทยขี้แกนครับ นี่คือเล่ไทยขี้แกน ไม่ใช่เล่มั่นนะ เล่ไทยขี้แกนครับ 13,000
เพิ่นหาพันหนึ่ง
ผมว่าสิขออีก 500 แล้วนี่บ่ตรง เพราะตอนนั้นเลยมีกำไรอยู่ 1,500 กับเจ้าหั่น เออ บอกซื่อ
เอาพันหนึ่งก็หลายแล้ว ไปหนูจ้างว่าเขาไปส่งให้เลย เอา51อะไรยาย
เขาจะเอา 2,000 แต่รถให้เจ้า 500 ไว้
เอา51นั่นล่ะมองว่าอะไรกัน หนูก็อยากได้งัวไปเลี้ยงหนูก็ไม่เลี้ยงงัวดอกหนูมาจากกรุงเทพหนูอยากเลี้ยงงัว
ค่าน้ำมันเนี่ย
โอ้หนูก็สิจ้างว่า
200 200 ค่าน้ำมันเนี่ยไป
51นั่นล่ะค่ารถจักไปเสียน้ำหนูจักบาท
ก็บ่เกิน 500 หรอก
โอ้ย หนูเคยเอา
เอา 200
50,000 กับ 200
ไป
ก็สิได้เอารถเพิ่นเมื่อ
ซอย
51,000 ซื้อขายกันที่ 51,000 ซื้อขายกันที่ 51,000 ครับ
อยู่แน่ๆอีกบอกว่าที่นี่
51,000
คันน้อยกว่านั้นกูสิเอาอยู่
โค้งมันนั่นนี่ก็เลย
เออ 36,500 เพราะห้องมือเสาเท่าไหร่วะ จำบ่ได้วะ
ขายบ่ได้ก็สิยับลงมาตัว
แม่นอยู่ 36,500 เนาะ พอซื้ออยู่ปะ
จังหวะนั่นล่ะ
โค้งมันได้ โค้งมันได้ 36,500 ลูกกระทบ 36,000 เนาะ
เลี้ยงขุนเอาเนื้อมัน
ครับ ครับ 36,500 ซื้อ 83,000
มีกำไรก็ขาย ผมซื้อ 83,000
ซื้อ 83,000 อ๋อ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง บาดนี้สิปล่อยงูแล้วบาดนี้ 83,000
กำไรจักบาทบ่นี่ง่ายๆ ก็เลย บ่มักกับแม่มัน มักลูกมันครับไง
หน้าต่อซอยนะ 80 เอาขึ้นรถเลยครับ
พัน
ลูกเท่าไหร่
ครับ ดูนะครับ
มา 83,000 เดี๋ยวกำไร 1,000 ถ้าบ่ทันออกจากสนาม คันออกจากสนามไปเดี๋ยว
ค่ารถเด้บ่ซอยค่ารถเนี่ยบ่ โอนไว้เด้นี่
แล้วถือว่าสิบ่ต่อซอยซะเลย100 900เออส่งค่ารถ100
กดกันไหมท่าน
เออนั่นโอเคคนเป็นในใจนั่น 83,900ซอย100ครับซอย100ท่านผู้ชมครับตอนนี้ตลาดก็เริ่มสายเริ่มวายแล้วครับ การซื้อขายก็ลดน้อยลงนะครับ พ่อค้าก็เริ่มทยอยเอาวัวขึ้นรถกลับบ้านครับ การซื้อขายก็ลดลงนะครับ เพราะว่ามันสายแล้วพ่อค้าเริ่มเอาวัวขึ้นรถกลับบ้านครับเอาไว้โอกาสหน้าครับ ส่วนวันนี้ขอยุติเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
อาจจะเป็นต้นไม้